ท่านตาปีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธรรมศักดิ์และผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะให้ท่านตาปีได้สะท้อนกับท่านผู้ชมว่าขณะนี้เนี่ย ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเรามองแนวโน้มผลผลิตทางด้านการเกษตรในปีนี้ กับสถานการณ์ที่ทางองค์การอนามัยโลกบอกว่าจะมีวิกฤตทางด้านอาหารเกิดขึ้น มันจะเป็นโอกาสกับประเทศไทยแค่ไหนยังไงครับกับแนวโน้มการเกษตรของเราในปีนี้ครับท่านตาปีครับ
ค่ะ ในส่วนของแนวโน้มเศรษฐกิจการเกษตรในปี สองห้าหกห้า ค่ะ ก็
ครับ
ยังมีแนวโน้มที่อยู่ในช่วงที่เติบโตได้ดีนะคะ ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยก็ได้มีการคาดการณ์ว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สองถึงสาม นะคะ
ครับ
โดยสาขาการผลิตที่สำคัญนะคะ ในส่วนของภาคเกษตรเนี่ยประกอบด้วย ห้า สาขาการผลิตหลักด้วยกันมีสาขาพืช สาขาประมง สาขาปศุสัตว์ บริการทางการเกษตร และสาขาป่าไม้เนี่ยก็คาดว่าทุกสาขาเนี่ยจะมีทิศทางที่ที่เป็นบวกนะคะ
ครับ
ในส่วนของปัจจัยสนับสนุนนะคะ ที่ที่ทำให้ทุกสาขาขยายตัวได้ดีก็คือเป็นเรื่องของปริมาณน้ำที่เพียงพอนะคะ ในปีนี้และสภาพอากาศโดยในภาพรวมโดยทั่วไปอะค่ะ
ครับ
ก็เอื้ออำนวยต่อการผลิตนะคะ ทำให้มีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำที่สำคัญ และก็แหล่งน้ำตามธรรมชาติมากขึ้น ก็ทำให้เกษตรกรมีการขยายการเพาะปลูก แล้วก็ทำการผลิตได้มากขึ้นนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นในเรื่องของความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะ ในการส่งเสริมให้เกษตรกรมีการบริหารจัดการด้านการผลิต แล้วก็ด้านการแปรรูปรวมถึงการตลาดที่ดีทั้งตลาดออนไลน์ แล้วก็ตลาดออฟไลน์นะคะ
ครับ
เน้นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการผลิตและยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานนะคะ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดนะคะ
อืม
ตรงนี้แล้วก็รวมถึงการผ่อนคลาย มาตรการนะคะ ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ภาคธุรกิจผู้ประกอบการต่างๆ ร้านค้าภัตตาคารโรงแรมการท่องเที่ยวการขนส่งเนี่ยกลับมาดำเนินการได้ได้คล่องตัวมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีความต้องการสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ปัจจัยบวกอีกตัวหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดนะคะ ทั้งยางพารา อ้อยโรงงาน ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง ปรับตัวดีขึ้นค่ะ ส่วนนี้ก็ทำให้เกษตรกรมีการบำรุงรักษาดูแลที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ทำให้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่า ในปี หกห้า ค่ะก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างนะคะ
อืม
ที่ที่ส่งผลต่อการผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ และก็ภัยธรรมชาตินะคะ
ครับ
ในบางพื้นที่ของประเทศเนี่ยอาจทำให้ผลผลิตเกษตรบางส่วนเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของราคาปัจจัยการผลิตหลายชนิดนะคะ ที่มีทิศทางเพิ่มขึ้น
ครับ
ทั้งในเรื่องของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องทั้งในเรื่องของการใช้
อืม
เครื่องจักรกลอุปกรณ์ทางการเกษตร แล้วก็การขนส่งปัจจัยการผลิต
ครับ
แล้วก็การกระจายผลผลิตสินค้าเกษตรด้วยนะคะ นอกจากนี้ปุ๋ยเคมีสารกำจัดศัตรูพืช
ครับ
แล้วก็วัตถุดิบอาหารสัตว์ก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นด้วย
อืม
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่อาจจะเป็นในเชิงลบที่ส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตทางการเกษตรที่จะมีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนที่ยังมีความไม่แน่นอนสูง แม้ว่ารัสเซียยูเครนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเทศคู่ค้า
ครับ ครับ
หลักที่สำคัญของเรานะคะ แต่ว่าเราก็ทราบอยู่ว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจมีการเชื่อมโยงไปทั่วโลกไปทุกประเทศนะคะ
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเป็นโซ่อุปทาน
ครับ
ก็อาจจะมีแนวโน้มที่ส่งผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก แล้วก็ส่งผลต่อเนื่องกลับมายังการส่งออกสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ แล้วก็
ครับ
อาจจะกระทบมาถึงราคาสินค้าเกษตรในระยะถัดไปจากนี้ด้วยค่ะ
ครับ มองถึงเรื่องของการปลูกข้าวนาปีข้าวนาปังหลังจากนี้ไปเนี่ย อย่างที่ท่านตาปีได้เรียนกับท่านผู้ชมว่ามันมีผลกระทบเรื่องของปุ๋ยแพง แล้วก็พี่น้องเกษตรกรจะเริ่มปลูกข้าวนาปีตั้งแต่เดือนหน้าเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปแล้ว แล้วก็เหตุปัจจัยจากภาวะธรรมชาติ เรามีการมองถึงปรากฏการณ์เอลนิโยก็ดี หรือว่านานิญาก็ดี มันมีผลพวงต่อผลผลิตข้าวปีนี้อย่างไรบ้างครับท่านตาปีครับ
ค่ะ ในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ แน่นอนว่าส่งผลต่อการผลิตทางการเกษตรโดยตรง โดยเฉพาะสินค้าตัวใหญ่ของเรานะคะตัวข้าวเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับพื้นที่ทางการเกษตรเยอะมาก
ครับ
หกสิบเจ็ดสิบ
อืม
ล้านไร่ แล้วก็เกี่ยวข้องกับครัวเรือนเกษตรก็ สี่ ล้านกว่าครัวเรือนนะคะ ตรงนี้ทีนี้ความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างคาดเดายาก แต่ว่าในปีนี้คาดว่าจะเป็นในเรื่องของลานีญาซึ่งมีน้ำเยอะนะคะ
ครับ ครับ
ก็คิดว่าก็ไม่น่าจะมีผลต่อการผลิตทางการเกษตร ซึ่งต้นฤดูกาลเพาะปลูกข้าวนาปีอย่างอย่างที่คุณธรรมศักดิ์
ครับ
กล่าวไว้นะคะว่าก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาไปจนถึงเดือนตุลาค่ะ
ฮะ ครับ
อาจจะมีบางช่วงบางพื้นที่ที่ฝนทิ้งช่วงบ้าง
อืม
แต่ว่าในภาพรวมทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็คาดว่าผลผลิตข้าวนาปีทั้งปียังคงมีแนวโน้มเพิ่มเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบเมื่อเทียบกับช่วงปี สองห้าหกสี่ ค่ะ
ครับ เอ่อ มองถึงเรื่องที่มีการหยิบยกประเด็นเรื่องของการขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ แล้วขณะนี้กระทรวงเกษตรกับกระทรวงพาณิชย์ก็ยังถกไม่เป็นที่ข้อตกลงในเรื่องของการไปลดสัดส่วน สามต่อหนึ่ง ก็ดีเนี่ย มองเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญอย่างยิ่งต่อเรื่องของภาคปศุสัตว์ ปีนี้เรามีการวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้อย่างไรบ้างครับท่านตาปีครับ
ค่ะ ในเรื่องในเรื่องของวัตถุดิบอาหารสัตว์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่ราคาเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องมาจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนด้วยเพราะว่า
อืม
รัสเซียยูเครนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศผู้ผลิต อาหารสัตว์นะคะสินค้าที่เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ทั้งข้าวสาลีข้าวโพดถั่วเหลืองรายใหญ่ของโลกเลย
ครับ
ทีนี้พอราคาในต่างประเทศนะคะสูงขึ้น แล้วเราก็ต้องมีการนำเข้าพวกถั่วเหลือง
ครับ
กับข้าวสาลีจากต่างประเทศนี่ค่อนข้างเยอะ ก็ส่งผลกระทบมาที่วัตถุดิบอาหารสัตว์ภายในประเทศด้วย แล้วก็ส่งผลให้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายในประเทศเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ ตรงนี้
ครับ
เอ่อเป็นเรื่องที่ก็ต้องมีการหารือระหว่างกระทรวงเกษตร และก็กระทรวงพาณิชย์นะคะในการในการดูแลตรงนี้ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาที่มีการพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาอาหารสัตว์ราคาแพงเนี่ย ทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีการชะลอการใช้มาตรการกำหนดสัดส่วนการนำเข้าข้าวสาลีนะคะ
ครับ
ต่อการรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศในอัตราหนึ่งต่อสามนะคะไว้ชั่วคราวจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะ แล้วก็จะมีการตั้งคณะทำงานนะคะ ซึ่งมีทั้ง สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์เกษตรกรเองกรมปศุสัตว์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
ครับ
รวมถึงกระทรวงพาณิชย์ด้วยเพื่อร่วมหารือกำหนดช่วงเวลาและก็ปริมาณการนำเข้าวัตถุวัตถุดิบอาหารสัตว์จากต่างประเทศที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกร
ครับ ครับ
ภายในประเทศที่ผลิตอาหารสัตว์ด้วย แล้วก็เกษตรกรที่ใช้วัตถุดิบอาหารสัตว์เป็นปัจจัยการผลิตด้วยค่ะ
ครับ ครับ ผมไปที่พืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของยางพารา อย่างที่เราทราบนะครับว่ายางพาราขณะนี้ประสบกับปัญหาใบร่วง โดยเฉพาะยางพาราในส่วนของจังหวัดชายแดนทางภาคใต้ ทราบมาว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามจะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องของโรคใบร่วงอยู่ เรื่องนี้มันดำรงอยู่มาหลายปี
ค่ะ
แล้วก็การแก้ปัญหาก็ยังไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก มันจะมีผลต่อผลผลิตยางในพาราในบ้านเราขณะนี้อย่างไรบ้างครับท่านตาปีครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะค่ะในเรื่องของการระบาดของโรคใบร่วงอะค่ะก็ก็อย่างที่คุณธรรมศักดิ์กล่าวไปว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาประมาณ สองสามปีแล้วนะคะ
ครับ
ก็อาจจะพบการระบาดอยู่บ้าง แต่ในภาพรวมก็ถือว่าปัญหาการระบาดก็มีการปรับตัวดีขึ้นนะคะ
อืม
ตรงนี้แล้วก็ภาคใต้อะค่ะถือว่าเป็นแหล่งผลิตยางพาราที่สำคัญ
ครับ
ถ้าถึงถึงจะประสบปัญหาในเรื่องของใบร่วงอะค่ะแต่ผลผลิตโดยรวมนะคะผลผลิตยางพาราทั้งประเทศเนี่ยก็ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเหมือนกันเมื่อเทียบกับปี หกสี่ นะคะ นอกจากนี้ราคาในช่วงปี หกห้า ปี หกสี่ เนี่ยราคายางก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ครับ
เพราะว่ามีความต้องการยางพาราเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะช่วงหลังที่มีการผ่อนคลายมาตรการโควิดอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วมีการ ความความต้องการใช้ยางพาราเพิ่มขึ้นนะคะในอุตสาหกรรมยานยนต์ต่างๆ แล้วก็มีการนำพวกน้ำยางข้นไปใช้ในการผลิตถุงมือยางมากขึ้นตรงนี้ค่ะ
ครับ
ราคาที่จูงใจก็ทำให้เกษตรกรมีการดูแลรักษาที่ดี
อืม
แล้วก็เพิ่มจำนวนวันกรีดยางมากขึ้นค่ะ
ครับ ไปที่ปั๊มน้ำมันพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง ซึ่งวันนี้หลังที่เราทราบข่าวใหญ่นะครับว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขาระงับการส่งออกน้ำมันปาล์มเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของการบริโภคภายในประเทศ การที่อินโดนีเซียระงับการส่งออกมันจะเป็นผลดีต่อปาล์มน้ำมันในบ้านเรายังไงบ้างครับเพราะว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาปาล์มน้ำมันในบ้านเราดีมากขนาดนี้ซึ่งไปสูงถึงกิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทมันจะทำให้มีการเพิ่มพื้นที่ในการปลูกมันจะทำให้วิกฤตที่กำลังมีปัญหาเรื่องประเทศคู่แข่งอันดับหนึ่งของโลกอย่างอินโดนีเซียระงับการส่งออกมันจะเป็นโอกาสสำหรับเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันบ้านเราแค่ไหนครับท่านตาปีครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะในส่วนของปาล์มน้ำมันนะคะประเทศอินโดนีเซียเนี่ยถือว่าเป็นผู้ผลิตปาล์มน้ำมันรายใหญ่ของโลกประเทศหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้จากการที่เขาจำกัดการส่งออกเนื่องจากว่าผลผลิตยังไม่เพียงพอกับการใช้บริโภคภายในประเทศเนี่ยก็ส่งผลส่งผลกระทบมาถึงการผลิตกับราคา ปาล์มน้ำมันภายในประเทศของเราแน่นอนนะคะแต่ว่าสถานการณ์ในเรื่องของการจำกัดจำกัดการส่งออกตรงนี้จะกินระยะเวลาเท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแต่ว่าในตัวผลผลิตปาล์มน้ำมันนะคะก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันเพราะว่ามีการขยายพื้นที่ปลูกตั้งแต่ปีหกสองนะคะเป็นการขยายพื้นที่ปลูกทดแทนในพื้นที่ปลูกผลไม้ในภาคใต้เช่นเงาะลองกองกาแฟยางพาราแล้วก็เริ่มให้ผลผลิตมากขึ้นในช่วงปีหกห้านะคะแล้วก็
ครับ ครับ
มีสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยมีปริมาณปริมาณน้ำที่เพียงพอแล้วก็อย่างที่ทราบว่าราคาปาล์มน้ำมันนะคะ
ครับ
ปรับตัวดีขึ้นตามราคาในตลาดโลกก็ทำให้ เกษตรกรนะคะมีการดูแลที่ดีนะคะก็ทำให้ทลายปาล์มมีความสมบูรณ์แล้วก็มีผลผลิตมากขึ้นค่ะ
ครับ ครับผมมาที่ภาคปศุสัตว์สักนิดนึงนะครับเรื่องหมูครับซึ่งเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงกันเยอะมากว่าบ้านเราเนี่ย เผชิญกับโรคระบาดเรื่องของอ่าโรคอหิวาแอฟริกันในหมูหรือว่า เอ เอส เอฟ สถานการณ์ในขณะนี้เท่าที่กรมเศรษฐกิจการเกษตรได้มีการติดตามเนี่ยมันมีแนวโน้มสถานการณ์ในภาคปฏิบัติเป็นยังไงบ้างครับท่านตาปีครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะในส่วนของสินค้าสุกรนะคะในในส่วนของสุกรเนี่ยถือว่าเป็นเป็นสินค้าตัวใหญ่ตัวหนึ่งในสาขาปศุสัตว์นะคะ
ครับ
ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสาขาปศุสัตว์แล้วก็ในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะสาขาปศุสัตว์เนี่ยติดลบเนื่องจากว่าตัวตัวสุกรปัญหาในเรื่องสุกรเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็คือทางกระทรวงเกษตร
อืม
ได้หารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหา
ครับ
ปัญหาตรงนี้อย่างต่อเนื่องนะคะมีการเฝ้าระวังแล้วก็ควบคุมโรคระบาด อย่างเข้มงวดแล้วก็ต่อเนื่องนะคะคาดว่าสถานการณ์เนี่ยก็จะปรับตัวดีขึ้นตามลำดับนะคะผลผลิตสุกรเนี่ยจะเอาสู่ตลาดมากขึ้นตั้งแต่ช่วงไตรมาสนี้เป็นต้นไปค่ะแม้ว่าในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยผลผลิตสุกรยังคงติดลบอยู่เมื่อเมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีที่แล้วแต่ว่าคาดว่าสถานการณ์จะปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม ครับมองเรื่องไข่บ้างครับเช้าวันนี้พาดหัวข่าวว่าไข่ยุคลุงตู่เนี่ยแพงที่สุดในบรรดารัฐบาลแต่ละยุคเนี่ยนะครับเรามองเรื่องของไก่ไข่เรื่องไก่เนื้อในขณะนี้ยังไงครับทางท่านตาปีครับ
ค่ะในเรื่องของของพวกสินค้าปศุสัตว์ที่เป็นกลุ่มไข่ไก่พวกไก่เนื้อพวกนี้ค่ะถือว่าเกษตรกรส่วนมากเป็นเกษตรกรรายใหญ่นะคะที่เขามีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีแล้วก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงเพราะนั้นแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการจัดการพวกแม่ไก่ยืนกรงอะค่ะ
ครับ อ่า
ตรงนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะส่งผลให้ไข่ไก่ออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้นนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะอาจจะมีช่วงนี้ที่มีอากาศร้อนจัดซึ่งอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการออกไข่ของของของแม่ไก่นะคะแต่ว่าในเรื่องของการจัดการฟาร์มที่ดีนะคะก็น่าจะผลผลิตก็คาดว่าก็น่าจะยังเพิ่มขึ้นค่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับไปต่อยอดกับประเด็นที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าวิกฤตจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มาถึงสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะกลายเป็นวิกฤตอาหารเกิดขึ้น ประเทศไทยเราบอกว่าเราเป็นครัวของโลก วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นมันจะเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยนะฮะสำหรับเกษตรกรในแต่ละภาคการผลิต เรามองปัญหาในองค์รวมว่าวิกฤตนี้จะเป็นโอกาสกับเกษตรกรไทยอย่างไรครับท่านตาปีครับ
ค่ะคือวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะถือได้ว่าเป็นทั้งโอกาสและก็เป็นทั้งอุปสรรค
อืม
อุปสรรคอย่างที่กล่าวมาแล้วในในขั้นต้นนะคะเป็นเรื่องของราคาปัจจัยการผลิตที่ที่เพิ่มสูงขึ้นและปัจจัยการผลิตพวกนี้สำคัญมากต่อการผลิตทางการเกษตรทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งปุ๋ยเคมีนะคะสารเคมีกำจัดศัตรูพืชอาหารสัตว์ต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นมุมที่เป็นอุปสรรคนะคะเพราะจะทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเนี่ย
ครับ
เพิ่มสูงขึ้นไปด้วยแล้วก็สุดท้ายก็จะไปกระทบที่ราคาสินค้าในท้องตลาดแล้วก็ทำให้ราคาเงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้อนะคะเพิ่มสูงขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยได้ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นมุมที่เป็นอุปสรรคแต่มุมที่เป็นโอกาสนะคะประเทศไทยเนี่ยไทยเราเนี่ยถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตแล้วก็ส่งออกสินค้าเกษตรหลายชนิดนะคะ
ครับ ครับ
เราสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานสูงแล้วก็ผู้บริโภคนะคะมีความเชื่อมั่นโดยเฉพาะผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อสูงๆในอเมริกาหรือแถบยุโรปเนี่ย
ครับ
เขาค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในคุณภาพมาตรฐานของสินค้าไทยแล้วในช่วงยิ่งการระบาดของโควิดนะคะกระแสความต้องการบริโภคสินค้าปลอดภัยกระแสความต้องการบริโภคสินค้าที่ดีต่อสุขภาพพวกนี้มีความตลาดค่อนข้างกว้างมากขึ้นและเป็นที่ต้องการมากขึ้นแล้วเราก็มีศักยภาพในการผลิตตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็จะมี
ครับ ครับ อืม
ถือว่าเป็นโอกาสของเราอะค่ะ
ครับ เอาละครับ ขอบคุณข้อมูลนี้มากนะครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นประโยชน์กับผู้ชมอย่างยิ่ง
ค่ะ
ขอบคุณครับท่านตาปีครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านตาปีวัชรางกูลครับ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรจาก